ยวสวนคุณย่าจ้ะคุณย่าก็เป็นคุณย่าของเราระบบแจ้งมาทำเลยจ้าเนาะ อันนี้เขาก็แจ้งมาให้เราไปไปตั้งค่าสร้างรายได้ ใหม่อีกว่าทักทายกับคุณแม่หงาจ้ะ คุณแม่หงาก็บอกว่าทักทายคุณพุ่มพวง เป็นแบบว่ารู้จักกันนานแล้วชงโคบ้านสวนขอบคุณนะคะชงโค โคโคมาชงใช่ไหมคะ <laughs> คุณจินก็ไปทำกับข้าวเดินทาง Messenger มาให้กันทุกวันทุกวันเนาะก็เป็นการทักทาย ไม่ว่าจะทักทายที่หน้าเพจหน้าเฟซแล้วก็ยังมาทักทายกันใน เรื่อยเราก็ศึกษาตามเขาไปเนาะ คุณคุณแม่อัมพรก็เข้ามาเป็นคนแรกเลยนะคะขอบคุณที่มาเปิดดวงตาเปิดดวงมาให้กันเนาะ ไอ้ความเป็นสวนี่เขาก็เว้าซื่อๆดอกว่าเป็นสว จริงๆเป็น creator นี่จะสวจะหนุ่มจะ เพื่อนๆใบมะขามเทศ ถึงเวลาที่เอ่อดีใจก็มาหาคุณแม่นะคะดีใจก็มาหาแม่จ้ะ สวัสดีก็ไปเห็นอาหารแปลกๆของเพื่อนบ้านนะคะ ก็ได้ เอามาปรับใช้เนาะ ผัด เราอยู่ในในอันนี้มากก็ไม่มีเวลาแต่ว่าถามว่า อันนี้ก็เป็นงานนะเป็นคอนเทนต์นะปลูกต้นไม้ก็เป็นแล้วก็อ่านให้ระบบได้รับทราบคนผ่านไปคนผ่านมาคนเข้าคนออกเราจะพูดจะบอกหมดแล้วจ้ะ แต่เราบ่ได้เชิญบ่ได้สวนตอนนี้เรามันเฒ่าแล้วมันไปบ่ไหวก็มานั่งพูดนั่งคุยเนาะอันใดเฮาไปเฮ็ดได้ไปปฏิบัติได้ไปเฮ็ดไว้ทะกรเลยจ้ะความสุข ตื่นเช้ามาได้แต่งตัวสวยๆได้ทำหน้าสวยๆได้ออกสื่อออกกล้อง มันมีความสุขพี่ก็เมื่อวานนี้ก็ได้ฟังก็เอามาเล่าให้พูดให้เพื่อนได้ฟังกันเนาะ เอ่อคุณป้อมก็บอกว่า ก็อยู่ไปพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีที่อยู่ มีแหล่งให้เฮาอาศัยอยู่ก็ดีแล้วเนาะก็ดีแล้ว อยู่ไปตอบที่คอมเมนต์แล้วจะเจอกันนะคะแล้วจะเจอกันจ้าเนาะเพื่อนก็ทักมาถามว่า ขึ้นห้องไหมจ้ากำลังไลฟ์พวงสวัสดีทักทายอาหมวยว่าสั้นโอ้คุณพุ่มพวงเป็นอาหมวยน้อยของ ของคุณหงาเหรอคะของคุณบุหงา ดีค่ะ ให้ความรู้ เคยเคยชมเหมือนกันจ้ะ พินแขบอกว่าอากาศดี นอนสบายใช่ไหมจ๊ะนอนสบายจริงๆเราก็ต้องขยันตอบด้วยเมื่อเราโพสต์แล้วเราก็ต้องขยันตอบเนาะ เขาก็ให้ไปสั่งรายได้หาสิบก็บ่ต่อเพิ่นดอกมันอวบ <laughs> แต่ก่อนเขาเรียกว่าเออ ปุ๋ยธรรมชาติเนาะปุ๋ยธรรมชาติจ้ะ ภูมิปัญญาคนแต่ก่อนปุ๋ยธรรมเด้งจ้ะเขาจะเด้งโทรศัพท์นี้จะเด้งออกให้เรามาทางอื่นอีก ขอบคุณระบบนะคะขอบคุณระบบ เช้าๆก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆมิตรภาพก็จะส่งความสุขส่งความรักมาให้กัน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนจ้ะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน แวะเวียนไปเยี่ยมหน้าบ้านหลังบ้านเนาะ เราเป็น เป็นกระดูกทับเส้นจ้ะแต่แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เราก็เข้าสู่สูงวัยจ้ะ เห็นนะคะคุณพุ่มพวงจ้ะโอ้ยคุณพุ่มพวงก็มาสวัสดีคุณพุ่มพวงแฟนจ้าไม่ต้องเป็นลาก็ก็ยังไม่ได้เข้าไปทำ เพราะว่าวันนั้นให้เพื่อนที่เขามามาดูให้มาทำให้เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาว่าทักทายกับคุณแม่หงาจ้ะ คุณแม่หงาก็บอกว่าทักทายคุณพุ่มพวง เป็นแบบว่ารู้จักกันนานแล้ว Messenger มาให้กันทุกวันทุกวันเนาะก็เป็นการทักทาย ไม่ว่าจะทักทายที่หน้าเพจหน้าเฟซแล้วก็ยังมาทักทายกันใน เนาะแล้วก็ มันก็จะจี๊ดจ๊าดแบบ เหมือนน้ำส้มสายชูอะไรประมาณนั้นแหละจ้ะเนาะ นะจ้า บอกรักทักทายกันทุกวันมีความสุขจ้ะ สวัสดีบอกรักทักกันก็ท้าเนี่ยทาน้ำอบน้ำหอมจ้ะทาน้ำหอมให้กับตัวเองจ้ะสวยแล้วก็ทาน้ำหอมใส่น้ำหอมสวัสดีพี่ส แต่ก็ไม่มากไม่ ไม่ถึงกับว่าเดือดร้อน ไปเข้า บ้านน้อยบ้านใหญ่ก็บ้านเราอบอุ่นอยู่เถียงนาก็มีความสุขเนาะไม่ร่วมเนาะ อยู่เถียงนาก็มีความสุขนะคะหน้าจอขาวเลย มันมันบ่มีแอปพี่น้องมันบ่มีแอปเป็นอย่างจังว่าบ่มีแอป <laughs> เพื่อนก็บอกว่า วิดีโอที่เขาเคยไปถ่ายที่แบบไปวัดนะถ่ายเห็นพญานาคเห็น พวงก็รู้จักกับแม่หงาแล้วเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยจะเพิ่งจะรู้จักคุณพุ่มพวงนะจ๊ะ สวัสดีทักทายจ้ะสวัสดีทักทายแม่หงาก็เป็นคนร้องเพลงมวนแเออตีสามฮอดตีสี่ตีห้าแล้วจ้ะ ตอนนี้ขาดเม็ดแล้วเนาะแต่ว่าก็อากาศเป็นแบบ เป็นแบบอากาศชื้นๆจ้ะเนาะ อากาศหลายช่องทางจ้ะเนาะส่วนมากก็จะเจอกันที่ภาพนิ่งนะคะเจอกันที่ภาพนิ่งเนาะ อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์จากบ้านอ่านให้เพื่อนๆนะ คุณสุนีรัตน์ก็บอกว่าส่งกำลังใจจ้าส่งกำลังใจนะจ้าบางทีเราไม่ได้เจอกันในไลฟ์จะมีเพื่อนแล้วก็ขยันไปทักทายจ้ะไปทักทายในกลุ่มนะคะไปทักทายในกลุ่ม ไปสวัสดีทักทายกันเดี๋ยวเขาก็กลับมาบ้านเราจ้ะเดี๋ยวเขาก็รู้แล้วว่าน้องหงาเป็นน้องจ้ะเนาะ เดียวเลยนะจ้าไปแบบว่า ไปเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ ก็ชอบมากเลยอ้ายพาไปเที่ยวจ้ะ อ้ายมาในชุดแดงแรงฤทธิ์เลยจ้ะ แดงไปหมด <laughs> แดงไปหมดเพื่อนๆแดงไปหมดเลยนะจ๊ะคลิปหายอ๋อไม่ร่วมบอกเป็นกันหลายนะคลิปหายเป็นกันหลาย คือว่าคลิปเรามันไม่สะปุ๋ยแหะแหะหักเอ้ยย้ำเขาไปขายต้นละห้าสิบตังค์ต้นละบาทนี่ก็โอ้ย จริงนี่จ้ะเป็นน้องแม่ย่าเนาะแล้วก็เป็นลูกสะใภ้คนจีนนะจ๊ะเป็นลูกสะใภ้คนจีนก็มีมีอาเหล่าอี้เนาะอามาซ่อนเอาไว้ ทานแล้วค่ะ พี่ไม่ได้โพสใช่จ้ะ <laughs> โอ้แบบใหญ่ๆเลยเนาะบ้านฉันนี่โตใหญ่ๆเปลือกแข็งๆนี่ โอ้ยถ้ากินได้ก็คือจะเอามากินนะเนาะมันหลายๆทักทายกันนะจ๊ะ เนาะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่บ้านฉันฝนตกลิ้นจ้ะฝนตกลิ้นตอนนี้หยุดแล้วตกตั้งจริงๆเราก็ต้องขยันตอบด้วยเมื่อเราโพสต์แล้วเราก็ต้องขยันตอบเนาะ เขาก็ให้ไปสั่งรายได้ตกไปปล่อย จ้ะ แต่ก็ตกเม็ดห่างๆบ่ทีปานใดเนาะ แล้วก็มาให้กำลังใจก็ดีใจขอบคุณนะคะวันนี้ก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ทุกชื่อเลยนะคะคุณสมหวังคุณแม่ร่วมคุณยังมีมากความสมดุลของธรรมชาติยังมีอยู่มากคุณป้อมป้อมสวัสดีพี่ป้อมป้อมพี่ป้อมป้อมก็ชอบปลูกต้นไม้นะจ๊ะทำปลูกแม่สีนวลก็ทักทายคุณเพนแข คุณเพนแขก็บอกว่าสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณค่ะ ไปชมไลฟ์สดค่ะ ว่า เฟซบุ๊ก เขาเปลี่ยนระบบใหม่แล้วเราก็ต้องไปทำอะไรใหม่ๆอีกอะจ้ะ ก็ยังไม่ได้ไปทำใหม่ ทำก็ได้เอ้ยตื่นแต่ตีสาม ฝนตกลิ้นจ้ะบ้านสูงเนินฝนตกลิ้น ออกทั้งบ้านออกไปใส่บ่ได้ดอกจ้ะยุ่งพวงเนาะ เพื่อนก็ทักมานะคะใน Messenger บอกว่าเปิดบ้านไหมคะหาไม่เจอเนาะ เออเดี๋ยวนี้เขามีวิธีจ้ะมีวิธี อันแบบว่า คุณแม่ก็บอกว่าไปไปเที่ยวสวนมาแล้วคุณแม่ร่วมก็ไปเที่ยวสวนมาแล้วว่าไปลงที่เป็นโสดจ้ะ เราไม่ไม่ต้องอะไรกันเยอะคุณป๊าป๋าบอกว่าชอบอะไรก็ทำไปเลยป๊าป๋าชอบอะไรก็ทำไปเหมือนกันนะจ๊ะ ความสุขคนเราสะดวกไปหาเพื่อนเพื่อน ในทุกๆรอบดอกก็ไปรอบเดียว เพราะว่าเราก็มีเพื่อนเยอะเนาะก็ต้อง วันนี้สุทินีก็มาไลฟ์สดพูดคุยทักทายยามเช้าวันอาทิตย์ หกโมงเช้าก็เป็นประจำแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็บ่ายโมงนะคะเพื่อนๆขอบคุณ มากมายเฮงๆปังๆนะคะพี่ป้อม ทำไปจ้ะทำไปอย่างน้อยๆเราก็มีเพื่อนอย่างน้อยๆอ่ะเราเอาเพื่อนไว้ก่อนเราประมาณนั้นเลยนะคะก็ส่งช่อดอกไม้มาให้ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะสุธินีก็ชอบนะคะ ชอบความไทยมันดีมันนัวจ้ะมันนัวดีเนาะ จะเป็นผัดวุ้นเส้นจะเป็นผัดมาม่าเนี่ย คุณแม่อัมพรเพิ่นก็ว่าถูกต้องแล้วจ้าจ้ะ อ่านให้เพื่อนๆนะ คุณสุนีรัตน์ก็บอกว่าส่งกำลังใจจ้าส่งกำลังใจนะจ้าบางทีเราไม่ได้เจอกันในไลฟ์จ้ะเครื่องดื่มชูกำลังลงไป